ครับภูพานมาอีกแล้วรู้จังเลยนะคะ ได้ยินเสียงรถแม่จิมเข้ามานะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอครับ สวัสดีครับ ครับโอ้ยเดี๋ยวได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ วันนี้แม่จิมเอามาให้นะคะสองกะละมังเลยครับสองกะละมังเลยครับ นี่นะคะ โอ้นะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ เป็นของคุณป้าใจดีนะคะ ฝากมาให้น้องภูพานนะคะสองกะละมังเลยนะคะสองกะละมังเลยนะคะ โอ้โห เอามาเลยค่ะ คุณตา
สวัสดีครับ
ครับก่อนลูกครับละโลก่อนครับ ครับยังไงครับละโลก่อนละโลก่อนโอ้ยเร็วๆเลยตายกไม่ไหวแล้วโอ้ครับ ได้ทานฟินๆเลยนะคะ เอามาให้น้องภูพานนะคะ มีแตงโมมีมันแก้วมีแตงกวานะคะ วันนี้มี3อย่างนะคะ เพราะว่ากล้วยขาดตลาดนะคะ กล้วยแพงมากนะคะ ดูนะคะ สีหน้าน้องได้ทานผลไม้หวานๆนะคะจำเสียงแม่เสียงรถนะคะจำเสียงรถแม่จิ๋มได้ด้วยนะคะ พอเสียงรถเข้ามาน้องดีใจใหญ่เลยนะคะรู้ว่า เสียงรถแม่จิ๋มเข้ามานะคะ น้องภูพานก็จะได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ ดูนะคะ ฟินๆเลยนะคะ ฟินๆเลย อร่อยไหมคะภูพานน้องบอกอร่อยครับ ขอบคุณคุณป้าใจดีนะครับ ที่ฝากมาให้ผม ตอนนี้น้องก็ได้ทานนะคะ แม่จิ๋มก็เอามาเสิร์ฟให้น้องภูพานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณป้าใจดีมากๆเลยนะคะ ให้ครอบครัว ของน้องบัวพลอยได้ทานที่บ้านเปี่ยมสุขนะคะ ท่านยังคิดถึงน้องภูพานนะคะ เพราะว่าน้องอยู่ตรงนี้เชือกเดียวนะคะ ท่านก็ยังมีเมตตานะคะ ให้แม่จิ๋มนะคะ เอามาป้อนน้องภูพานอีกด้วยนะคะแม่จิ๋มก็จัดมาให้เลยสิคะ สองโต๊ะเลยนะคะสองโต๊ะเลย ขอบพระคุณคุณป้าใจดีมากๆเลยนะคะอ่ะ ดูสีหน้าน้องนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ ถูกใจถูกใจภูพานบอกถูกใจถูกใจ อร่อยครับ อร่อยโอ้โห คำใหญ่มาก ไม่มีใครแย่งหรอกลูก ค่อยๆกินครับ ค่อยๆกินนี้ดูนะคะ น้องมีความสุขนะคะ ฟินๆเลยค่ะ ฟินๆเลยค่ะ นี่โอ้ อร่อยไหมคะภูพานอร่อยไหมลูก อ้ำ ดูนะคะ ได้กินน้องก็จะมีความสุขประมาณนี้เลยนะคะ ดู อันนี้บ่งบอกนะคะว่าการแสดงออกนะคะ ไม่ว่าการจะตีใบหูนะคะ การสะบัดหางของน้องนะคะบ่งบอกว่าน้องมีความสุขที่สุดเลยนะคะ นี่ <laughs> แล้วรู้ด้วยนะคะ ว่าเสียงรถแม่จิ๋มเข้ามาน้องดีใจเลยนะคะ ตั้งท่านะคะ ครับรอเลยนะคะ ครับรอเลย <laughs> อร่อยไหมครับภูพานโอ้ย โอ้โหเสียงเคี้ยว นี่ อ้ำ แซบแซบภูพานบอกว่าแซบอร่อยมากเลยครับขอบคุณคุณป้าใจดีนะครับ ที่ยังคิดถึงผมครับขอบคุณมากๆครับ ขอให้คุณป้าใจดีนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะห่างไกลจากโควิด -19 นะคะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกๆประการนะคะเงินไหลกองทองไหลมาเยอะๆนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะรวยๆเฮงๆตลอดปีตลอดไปเลยนะคะกราบขอบคุณนะคะ คุณป้าใจดีนะคะที่ฝากมาให้น้องภูพานนะคะ2กะละมังเลยนะคะแม่จิ๋มก็จัดมาให้เลยนะคะ ท่านใดนะคะ ที่คิดถึงน้องภูพานนะคะอยากให้น้องภูพานได้ทานผลไม้หวานๆนะคะแม่จิ๋มยินดีเป็นสะพานบุญนะคะเอามาป้อนให้น้องนะคะเอามาเสิร์ฟถึงมือน้องเลยนะคะ รับรองนะคะว่าน้องได้กินแน่นอนนะคะ <laughs> ดูปากนะคะอร่อยมากๆเลย อ้ำโอ้โห วันนี้มาส่งโต๊ะเลยนะคะจัดมาให้น้องภูพาน2โต๊ะเลยครับโอ้โห นี่ อ้ำ มีความสุขใหญ่เลย อ้ามโอ้ยล่วงจากปากลูก นี่ เบาๆลูกเบาๆไม่มีใครแย่งครับไม่มีใครแย่งครับ หมดไป1กะละมังแล้วครับก่อนเหลืออีก1กะละมังนะคะเหลืออีก1กะละมังโอ้โหน้องภูพานทานเร็วมากเลยนะคะ น้องเป็นช้างที่ค่อนข้างจะทานเร็วทานไวนะคะ มาอีก1กะละมังมาอีก1กะละมังครับก่อนครับรอๆลูกครับยังไงครับก่อนเร็วครับก่อนเร็วเดี๋ยวไม่ได้ทานนะ นี่กะละมังที่2นะคะโต๊ะที่2โอ้ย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 ใจเย็นๆลูก น้องภูพานได้ทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะผลไม้2โต๊ะนะคะ แม่จิ๋มนะคะแม่จิ๋มก็จัดมาให้ถึงมือน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ดูเอาเองนะคะว่าน้องฟินฟินขนาดไหน นี่ภูพาน ภูพานบอกอร่อยจังเลยครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอย Family นะคะโอ้ โอ้ย คำใหญ่ไปถึงไหนลูก ค่อยๆกินไม่มีใครแย่งเลยตรงนี้ไม่มีใครแย่งเลยครับ นี่ อร่อยจุงเบยอร่อยจุงเบยผู้พานบอก ฟินฟินเลยนะคะดูสีหน้าน้องมีความสุขที่สุดเลยนะคะ ดูแววตาดูการแสดงออกนะคะ นี่ เฮ้อ อร่อยครับอร่อยครับ อ้ำ มีน้ำลายย้อยด้วยนะคะ <laughs> ค่อยๆทานครับค่อยๆทานไม่มีใครแย่งครับ สองโต๊ะก็จะทานไป ยาวๆหน่อยนะคะผลไม้จัดมาให้น้องสองโต๊ะเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณอีกครั้งนะคะคุณป้าใจดีนะคะ ที่ท่านนะคะยังคิดถึงน้องภูพานนะคะ ฝากผลไม้มาให้น้องนะคะตอนนี้แม่จิมก็ เอามาถึงมือน้องเสิร์ฟถึงมือน้องแล้วนะคะ ดูแววตานะคะ ตากลมมากเลยนะคะ แววตาของน้องภูพาน อ้ำอร่อยอร่อยครับ โอ้ เสียงเคี้ยว อ้ำโอ้โห อือหือ ฟินฟินเลยภูพานบอกฟินฟินเลยครับ อ้ำ เสียงเคี้ยวน่าอร่อยจังเลยนะคะ ผ่านไป 9 นาทีแล้วนะคะ ผลไม้สองโต๊ะนะคะ ที่น้องยืนกินอยู่ตรงนี้นะคะ อ้าม ท่านใดนะคะ อยากมาป้อนนะคะ อยากให้แม่จิ๋มได้เป็นสะพานบุญนะคะ เอามาป้อนให้น้องนะคะ แม่จิ๋มก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ โอ้ย ล่วง ล่วงลูก <laughs> ดูนะคะ แม่จิ๋มไม่ต้องบรรยายแล้วมั้งคะ ดูน้องภูพานแสดงออกนะคะ ฟินฟินเลยครับ นี่ หมดหรือยังครับ โอ้โห 10 นาทีกว่าแล้วนะคะ อ้ำ อ้ำ โอ้ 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 อ้ำ ฟินฟินเลยนะคะ มา บีแล้ว บีแล้ว <laughs> บีแล้วครับ บีแล้ว อ่ะ ขอบคุณครับอีกครั้งก่อน ขอบคุณครับ คุณป้าใจดีก่อนลูก ครับก่อนลูกครับ ยังไงครับ ครับ เออ ครับ นี่ รู้ความด้วยนะคะ กินอิ่มขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ครับ
เฮ้ย น่ารักจริงๆเลยนะคะ น้องภูพานยังเสียงหล่อเสียงใสเหมือนเดิมนะคะ นี่ อ่ะ กินน้ำต่อหรือเปล่า กินไหม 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 ไม่กิน ไม่กิน น้ำไม่กิน อ่ะ วันนี้นะคะ ก็ต้องพักความน่ารักของน้องภูพานไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ คุณป้าใจดีนะคะ ที่นำผลไม้หวานๆนะคะ มาให้แม่จิ๋มนะคะ เสิร์ฟให้น้องภูพานในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปแล้วนะคะ พ่อพามีอะไรจะพูดคุยไหมคะ
ครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ พ่อควาน ขอบคุณคุณป้านะคะ คุณป้าใจดีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ ขอพักความน่ารักของน้องภูพานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ